สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Christmas Obby กับเพื่อนๆสามคนไปเล่นกันเลย
Hello Hello Hello.
ตอนนี้ถึงด่าน เหยียบหัวคน
เดี๋ยวพูดไปเล่นเถอะ โดดจริงไหม
เอ้ ผ่านได้แล้ว ต่อไปด่านลูกบอล ต่อไปนี้เราถึงด่านลาวาแล้ว กระโดด กระโดด มีด่านเสาอีกแล้ว มาขึ้นมาเร็ว เสาสูงมากเลยอ่ะ ตก ดีนะไม่ร่วงลงไปด้านล่าง ตาย เอาใหม่เอาใหม่ เย้ถึงแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากลองมาเล่นก็มาที่แมปนี้เลยแมป Christmas Obby นะครับ ขอบคุณครับ